ไปเชิญท่านจุลพันธ์อมรวิวัฒน์นะครับเชิญครับ
ท่านประธานที่เคารพ กระผมจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงใหม่จากพรรคเพื่อไทยนะครับ วันนี้ขออภิปรายในเรื่องของ การโอนงบประมาณรายจ่ายประจำปี 63 นะครับตามซึ่งต้องมารายงานตามพรบวิธีการงบประมาณนะครับ วันนี้ก็ได้ท่านรองผู้อำนวยการสำนักงบประมาณมานั่งชี้แจงนะครับผมจะมีอยู่3ประเด็นครับ ประเด็นแรกเป็นประเด็นเรื่องของการรายงานตัวเลขเนี่ยนะครับผมก็จะอภิปรายเท่าที่รายงานของท่านได้นำเสนอนะครับต้องเรียนอย่างนี้ครับ คือมันเป็นรายงานเป็นเรื่องของตัวเลขซะเยอะนะครับดูในหน้าสรุปหน้าที่3นะครับหน้าภาพรวมเนี่ยนะครับ มันเป็นการรายงานตัวเลขซึ่งดูแล้วเข้าใจได้ยากในประเด็นแรกเลยเนี่ยการโอนเข้ากับการโอนออกเนี่ยนะครับ มันกระทบยอดไม่ได้เพราะยอดไม่ตรงกัน หมายความว่างบประมาณประจำปีตั้งมา 3.1 ล้านนะครับ เป็นต้น แต่การโอนงบประมาณของท่านเนี่ยทำให้ยอดเงินงบประมาณประจำปีซึ่งผ่านสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยไม่เต็มจำนวนงั้นหรือ เพราะว่าตัวเลขเนี่ยมันนำเสนอชัดเจนครับการโอนทั้งสิ้นเนี่ย 4,511 ล้านบาทเศษ แต่รับโอนมาแค่ 4,457 ล้านบาทเงิน 450 ล้านบาทนี่มันไปไหนผมอยากจะสอบถามในประเด็นแรกก่อนเพื่อความชัดเจน นะครับมันไม่สามารถ ตอบคำถามได้เลยจริงๆโดยเฉพาะในกรณีที่เป็นการโอนภายในหน่วยงานเอง โอนข้ามเนี่ยเรายังเข้าใจได้นะครับเพราะว่ามันโดดไปโดดมาแต่โอนภายในหน่วยงานเนี่ยกระทบยอดไม่ได้เนี่ยมันคืออะไรครับอย่างเช่นเรื่องของกระทรวงพาณิชย์อย่างเงี้ยนะครับโอนออก ภายในหน่วยงาน 8,193 ล้าน8 ล้าน1แสนกว่าล้านโอนเข้า7 ล้าน9แสนเนี่ยมันคืออะไรนะครับ กระทรวงยุติธรรมอีกอันหนึ่งนะครับขอให้ท่านช่วยตอบคำถามในประเด็นเหล่านี้ต่อสภาผู้แทนราษฎรในประเด็นแรก นะครับ ประเด็นที่2ครับที่อยากจะเรียนสอบถามท่านครับ มันเป็นเรื่องของการเรียงลำดับความสำคัญผมเข้าใจครับจริงๆแล้วเนี่ยผมเรียนต่อผ่านท่านประธานไปยังผู้มาชี้แจงในประเด็นแรกก่อนนะครับผมเองก็อยู่สภามา10กว่าปีนะครับผมเลือกตั้งตั้งแต่ปี48นะครับผมผ่านกระบวนการงบประมาณมาหลายครั้ง แล้วผมเองก็รับทราบรายงานเกี่ยวกับเรื่องของการเงินงบประมาณเนี่ยมาโดยตลอดนะครับผมก็อยู่ในสภาเนี่ยนะครับ แต่ท่านครับผมแทบจะไม่เคยเห็นการมารายงานในเรื่องของการโอนงบประมาณที่มันยุ่งเหยิงอย่างครั้งนี้ ปีนี้ดูท่าจะเป็นปีแรกที่มีการโอนกันจนกระทั่ง พันกันยุ่งไปหมดนะครับต้องใช้คำนี้จริงๆนะครับขอกราบประทานอภัยนะครับโอนเยอะจริงๆนะครับซึ่ง วันนี้เนี่ยต้องเรียนอย่างนี้ครับ เข้าใจได้แหละมันมีหลายเรื่อง ถ้าดูตัวเลขแล้วเนี่ย การโอนเข้านะครับมันจะไปอยู่ที่กระทรวงสาธารณสุข ถ้าให้ผมย้อนนึกไปนะครับเหตุการณ์ก็คือในช่วงของโควิด นะครับ มีการบรรจุข้าราชการกระทรวงสาธารณสุขจำนวนมาก ซึ่งเป็นเหมือนกับรางวัลครับให้กับพี่น้องที่สาธารณสุขที่กระทำผลประโยชน์ทำงานหนักเหนื่อยเพื่อพี่น้องประชาชนอันนั้นพวกเราเข้าใจครับ แต่อาจจะเป็นไปด้วยว่าไม่มีงบประมาณจัดตั้งไว้ก่อนก็จำเป็นต้องโอนงบประมาณไปให้ แต่พอมาดูการโอนออกครับหมายความว่าท่านไปล้วงเงินที่ไหนมาเพื่อเอามาช่วยเขาเอามาบรรจุข้าราชการสาธารณสุขเหล่านั้น พอมาดูแล้วเนี่ย หน่วยงานที่รับภาระมากที่สุด การโอนออกหมายความว่าย้ายจากกระทรวงหนึ่งไปอีกกระทรวงหนึ่ง โอนออกทั้งหมดเนี่ย 3,753 ล้าน ไปเทอยู่ที่เดียวครับกระทรวงศึกษาธิการ หน่วยงานที่รับมากที่สุดคือกระทรวงสาธารณสุข 2,000 กว่าล้านเศษ อันดับ2คือกระทรวงมหาดไทยอีก 1,000 ล้าน ผมถามว่านี่คือการเรียงลำดับความสำคัญของรัฐบาลงั้นหรือ สำนักงบประมาณเรียงลำดับความสำคัญเช่นนี้หรือ ครูบาอาจารย์เนี่ยให้คำตอบเขาเนี่ยนะครับไปดูในหน้าที่50นะครับเป็นเรื่องของการโอนออกของกระทรวงศึกษานี่แหละครับ เหตุผลคืองบประมาณบุคลากรเหลือจ่ายเนื่องจากบรรจุอัตราไม่เป็นไปตามแผนการดำเนินงานที่กำหนดไว้ นะครับ ทั้งนั้นเลยเหตุผลเดียว จริงเหรอครับที่บอกว่า บรรจุไม่เต็มอัตราจริงเหรอครับที่บอกว่าไม่เป็นไปตามแผนการดำเนินงาน ลองไปถามครูบาอาจารย์ไหมครับผมเนี่ยต้องฟ้องผ่านสภาผู้แทนราษฎรไปยังครูบาอาจารย์พี่น้องข้าราชการครูทั่วประเทศนะครับ เขาบอกว่าท่านไม่มีศักยภาพในการที่จะบรรจุคนเข้าไปอ่ะ หมายความว่าท่านมีครูบาอาจารย์เต็มอัตราเพียงพอแล้วก็เลยไม่ดำเนินการ เขาก็เลยโอนเงินออกไปให้หน่วยงานอื่นไม่จริงนะครับ เรื่องของการศึกษาเนี่ยยังขาดบุคลากรอีกจำนวนมากครับ มีคนที่เป็น ทำงานเป็นพนักงานชั่วคราวอีกจำนวนมหาศาลที่รอการบรรจุ แต่ท่านไม่ให้ความสำคัญกับเขา แล้วไปดูตัวอย่างครับผมอยากจะยกตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งครับท่านไปดูกระทรวงกลาโหมครับ การโอนออกนะครับ141 ล้านเรื่องบุคลากร หมายความว่ากลาโหมลงขันงานนี้แค่140 กว่าล้านจาก 3,700 มันเพราะอะไรครับ นี่คือการเรียงลำดับความสำคัญที่ไม่ถูกต้อง นะครับทำให้ภาระทั้งหมดในเรื่องของการจัดสรรเรื่องบุคลากรที่เกิดขึ้นเนี่ย มันไปตกอยู่กับ พี่น้องข้าราชการในกระทรวงศึกษา นะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ผมต้องท้วงติงแทนข้าราชการครู แล้วก็ตำหนิไปยังสำนักงบประมาณผ่านท่านประธานตำหนิไปยังรัฐบาลที่ทำอย่างนี้กับข้าราชการครูทั้งประเทศ นะครับ ท่านประธานครับประเด็นต่อมาครับผมต้องเรียนอย่างนี้ครับ ในช่วงประมาณกลางปีที่ผ่านมาครับ ตอนนั้นเป็นช่วงที่เรากำลังพิจารณางบประมาณประจำปีของปีนี้อยู่ที่เราใช้อยู่เนี่ยนะครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนนั้นในสังคม สภาผู้แทนแห่งนี้เพื่อนสมาชิกอภิปรายกันปากเปียกปากแฉะเรื่องอะไรครับ ภัยแล้งครับ ภัยแล้งตอนนั้นบอกว่ารัฐบาลไม่มีความพร้อมไม่มีเงินเพราะว่างบสำรองจ่ายเพื่อการฉุกเฉินและจำเป็น หมด ถามผอ.สำนักงบประมาณต้องขออภัยที่เอ่ยถึงท่านแต่เป็นความจริงครับเพราะว่าถามในห้องกรรมาธิการงบประมาณ ถามผ่านสภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้ บอกต้องรองบนู่นงบนี่เดี๋ยวต้องรอการโอนงบ เดี๋ยวต้องรอพรบโอนงบต้องรอเรื่องของงบประมาณปีใหม่ต้องรอเงินกู้ในเรื่องของ 1.9 ล้านล้านเพื่อที่จะเอามาแก้ไขปัญหาให้พี่น้องประชาชน สุดท้ายไม่ทันการ ภาคการเกษตรเสียหายหลายแสนล้านบาท แต่ปรากฏว่าพอมาดูรายงานฉบับนี้ผมงงมากครับ นี่คือการเรียงลำดับความสำคัญที่ไม่ถูกต้องอีกแล้ว ท่านไปดูในเรื่องแรกของท่านคือเรื่องของการโอนเงินออก 35,000 ล้านจากเงินสำรองจ่ายเพื่อการฉุกเฉินและจำเป็นเอาไปช่วยในเรื่องของการ ผู้ประสบพิบัติภัยฉุกเฉินเนี่ย 7,500 เองครับ ปรากฏว่าโอนไปเรื่องอื่น เบี้ยหวัดบำนาญอะไรต่างๆเนี่ย อีก 27,000 ล้าน นะครับในขณะที่ประเทศนาทีนั้นเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของภัยพิบัติภัยแล้งพี่น้องประชาชนรอความช่วยเหลือแต่เงินไม่มี เพราะการบริหารจัดการงบประมาณที่ผิดพลาดหรือไม่ ผมเข้าใจครับเงินเบี้ยหวัดบำนาญสุดท้ายเราก็ต้องหาทางมาช่วยเหลือแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถตัดจากเงินคงคลังได้ครับในเรื่องของเบี้ยหวัดบำนาญ ไม่มีความจำเป็นจะต้องมาตัดเงินสดจาก เงินฉุกเฉินและจำเป็นไปจ่ายให้เขาโดยทันที แต่เรื่องของภัยพิบัติเนี่ยมันไม่มีเงินที่อื่นมาช่วยเขาอีกแล้วครับนอกจากเงินสำรองจ่ายเพื่อการฉุกเฉินและจำเป็น 90,000 กว่าล้านแต่ท่านไม่ทำสุดท้ายความเสียหายตกกับพี่น้องประชาชนครับ อันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมต้องตำหนินะครับผ่านสภาผู้แทนราษฎรไปยังท่านแล้วก็ไปยังรัฐบาลอีกครั้งหนึ่ง ประเด็นสุดท้ายครับ ผมต้องเรียนอย่างนี้ครับ รายงานฉบับนี้นะครับ ผมต้องเรียนผ่านท่านประธานนะครับ รายงานการโอนงบประมาณรายจ่ายเนี่ยปี 63เนี่ย ถ้าเป็นข้อสอบนะครับสอบตกครับ เปิดมาหน้าแรกเป็นสารบัญครับเปิดมาหน้าที่2เป็นเรื่องของการโอนงบเป็นรายละเอียดเลย เหตุผลและความจำเป็นสาเหตุใดๆไม่มีประกอบมาเลยผมยังงงว่าพรบวิธีการงบประมาณเนี่ยให้ท่านมารายงานต่อสภาเนี่ยแล้วท่านทำรายงานลักษณะนี้มามีแค่ข้อมูลเนื้อๆเปิดดู ตัดแปะหมดเลยครับเหตุผลในการโอนเข้าโอนออกเนี่ยท่านดูครับเหมือนกันหมดทุกหน่วยงาน หมายความว่าอะไรหมายความว่าเป็นรายงานซึ่งส่งมาให้เพียงเพื่อให้กระบวนการมันครบถ้วนเท่านั้นหรือไม่ ท่านเห็นสภาผู้แทนราษฎรเป็นอะไร ผมเรียกร้องต่อสภาอย่างนี้นะครับเคยมีนะครับรายงานที่ส่งมาสู่สภาผู้แทนราษฎรเมื่อสมัยประชุมที่แล้วมั้งครับ แล้วไม่พร้อมเนี่ยนะครับหมายความว่าตัวรายงานไม่พร้อมคือไม่มีความเรียบร้อยเนี่ย สภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้มีมติว่าส่งกลับแล้วให้ไปทำใหม่นะครับ ผมเนี่ยดูรายงานฉบับนี้แล้วผมบอกว่าเปิดมาหลักการเหตุผลเนื้อหาเหตุผลในการที่ต้องออกหนังสือเล่มนี้มาในการที่จะต้องมารายงานต่อสภาเหตุผลที่ต้องโอน งบประมาณปี63ระยะเวลาในการโอนเวลาในการโอนโอนเมื่อไหร่โอนเท่าไหร่ ไม่มีสักอย่าง นะครับผมเสนอต่อท่านประธานนะครับผมว่ารายงานฉบับนี้ควรจะต้องทำใหม่แล้วมารายงานอีกครั้งครับขอบพระคุณครับ
ครับ ต่อไป